สวัสดีครับมื้อนี้ออกมาเล่นน้ำนองเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังกันกินเนาะนี่สองสามคนนี่ พากันโซเลกันอยู่นี่ เห็นบ่มีน้องหมาเพิ่นก็นอนสบายใจนี่ ฮักเฒ่าแก่ครับนี่ครับทุกคนนี่ อืม
ไปเลยมั้ง
เฒ่าแก่เพิ่นไปทางใดก็ไปนำตลอด มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
แกงสายบัวใส่ปลากระป๋อง
มาเบิ่งก่อน โอ้แกงสายบัวใส่ปลากระป๋องเนาะตอนนี้เติมน้ำอยู่ครับ น้ำก็บ่ยุ่งยากเด้ครับเอาน้ำแข็งเติมเรื่อยง่ายๆสบาย เห็นบ่ เอาเบิ่งน้องเพิ่นเติมเห็นบ่
ใส่กูตาเป็นไง
เออ แกงสายบัวมาเบิ่งเด้อเมนูบ้านนอกเฮาวิถีชีวิตคนชนบทครับ
มาไทยไทยไทยแต่วันไทยแต่วัน
หาอยู่หากินง่ายๆบรรยากาศก็ร่มรื่นดีเห็นบ่ทุกคน บรรยากาศดีหลายยามเหงาๆยามอากาศร้อนๆเพิ่นก็มานั่งเล่นกันนี่ละก็มีเพื่อนๆมันมาเล่นนำหลายต่อหลายคนแวะเวียนกันมาเนาะบรรยากาศธรรมชาติค่อนข้างดีร่มเย็นสบาย <laughs> เห็นบ่ทุกคนบรรยากาศดีขนาดเลย ตอนนี้แกงเห็นบ่นี่ทุกคนบักดันนี่เห็นบ่ ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆว่าแล้วเขาแกงปลาแกงหยังบ่จำเป็นต้องใส่ยอดมะขามเนาะ เพียงแต่ <coughs> มีหมักดันเห็นบ่ทุกคนจะพาเพื่อนมาเบิ่งหมักดันเนาะนี่บางคนก็บ่ฮู้อีหลีเพิ่นบ่ฮู้ว่าหมักดันเป็นจังไดเห็นบ่ทุกคนนี่ ลูกหมักดันบ่เขาจะออกรสเปรี้ยวกลมกล่อมทุกคนใส่แกงปลาใส่แกงไก่ใส่หยังเนี่ยแซ่บหลาย แซ่บโพดแซ่บโพแซ่บอีหลีหรอ อืมขั้นตอนก็ง่ายๆเพิ่นใส่หมักดันลงไปนะเป็นเปรี้ยวเนาะเราบ่ต้องไปใส่ยอดมะขาม แล้วก็มีใบมะกรูดเนาะก็ตามด้วยตะไคร้ทุกคน ก็บ่ได้ยุ่งยากอิหยังนี่มีสายบัวที่ขาดบ่ได้คือสายบัวเห็นบ่น้องเพิ่นไปล้างสายบัวแล้วทุกคน เห็นบ่เพิ่นดึงมาจากบ่อเนาะ เห็นบ่ง่ายๆสบายเลย มาเบิ่งขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดดูว่าทุกคนนี่อืม ดีเด้อง่ายเด้อวิถีชีวิตบ้านนอก เออเพิ่นค่อนข้างปอนๆสบายเนาะเจ้าของไอ้ อันนี้เอิ้นอีหยังเนาะ เอิ้นอีหยังดีเนาะ
โมโหแล้วให้พุ่นให้โก้ตังซื้อ
เอิ้นไอ้รีสอร์ทบ้านสวนดีบ่เออรีสอร์ทบ้านทุ่งเนาะ
ว่า
เออตั้งชื่อว่าเป็นรี
เนี่ยก็ว่าไอ้ถ้ายังก็ลิมุนมาทั้ง
บ้านริมมูลบ่
เออ รีสอร์ทลิมุน
เออเออตั้งชื่อนี่
โอ้เขาสิ เขาเขาถือว่าเขาการค้ามา
ออกการค้าเนาะ เอาเป็นรีสอร์ทริมมูลเนาะเออตั้งชื่อให้เลยมื้อนี้ตั้งชื่อเลยเพิ่นมารีสอร์ทริมมูลเป็นรีสอร์ทส่วนตัวเพิ่นเด้ครับยามเหงาๆของเทื่อเพิ่นก็มานอนเล่นนี่ละนี่
ว่าแม่นรีสอร์ท ว่าแม่นรีสอร์ทเถียงเถียงหน้าเถียงหน้า
อืม บ่เถียงนารีสอร์ท เป็นรีสอร์ทรีสอร์ทส่วนตัวเพิ่นครับเห็นบ่บรรยากาศดีบ่เพื่อนๆแวะเวียนมาหาเยอะแยะเลยทั้งกลางเว็นกลางคืนก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเงียบสงบร่มรื่นดีเห็นบ่ทุกคน อืม เห็นบ่หาเทื่อฝนตกเพิ่นก็ไปหาจับกบจับเขียดอยู่ไกลๆเดิทุกคนนี่อืมบ่ต้องเดินทางไกลเห็นบ่ข้างหน้าจะเป็นทุ่งนา อืม
น้องวัวเกิดใครเลย
ข้างหน้าเป็นทุ่งนาเพิ่นไปจับกบจับเขียดไปหาปลาไกลๆเพิ่นบ่ได้หาไกลถ้าไกลอีกน้อยนึงประมาณสามร้อยเมตรก็เป็น เป็นน้ำมูลนี่ทุกคนจะเป็นน้ำมูลบางเทื่อเพิ่นก็ไปหว่านแหหว่านหยังเนาะลางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้หว่านดอกเนาะเพิ่นก็นอนอยู่ในเปบางเทื่อลูกน้องเพิ่นไปหว่านมาก็มาสู่เพิ่นกินเนาะ
มองมองมันก็เสียฮะไทยมองมองมองก็มีมองแหมอง
อืม เออ เพิ่นกลับไปหว่านแหบางเทื่อลูกน้องหรือทีมงานก็เอามาแบ่งเพิ่นกินเนาะก็มานั่งกินนั่งหยังม่วนๆอยู่นี่งงเอก็ถือว่าสบายถือว่าโอเคบรรยากาศร่มรื่นดีสบายง่ายๆบ่ทุกคน อืม นี่ก็พอดีเดินผ่านมาก็เลยแวะมาเด่นน้ำมาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านนอกเนาะง่ายๆเนาะรีสอร์ทริมมูลเนาะ เออตั้งชื่อเลยรีสอร์ทริมมูลเออบรรยากาศดี เออเขียนป้ายไว้หน้า <laughs> หน้าหน้ารีสอร์ทเลยเนาะ
เมื่อต้องเขียนปุ่นเลยให้ไปพยานพญานาคครับ
อืม บรรยากาศดีหลายครับพาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม นี่ ก็ลงมาจากถนนลาดยางก็บ่ไกลเด้อทุกคนประมาณเอ่อสี่ร้อยเมตรได้อยู่เนาะ เดินลงมานี่ก็ถือว่าบ่ไกลทุกคนลงไปนี่ลงไปน้ำมูลก็ประมาณอีกกะ สามร้อยกว่าเมตรเกือบสี่ร้อยเมตรละทุกคน มองเพิ่นอยู่ก็อยู่ระหว่างกลางพอดีเนาะถือว่าทำเลค่อนข้างดีบรรยากาศค่อนข้างดีเด้ทุกคนหาลางเทื่อฝนตกจังซี่เพิ่นก็ไปหาจับกบจับเขียดอยู่นี่ล่ะทุกคนนี่ อยู่น้ำอยู่นี่ก็เป็นทุ่งเนาะเป็นทุ่งเขาหน้าปังเนาะตอนนี้เขาก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วก็ค่อนข้างจะโล่งจะโปร่งอยู่ทุกคน อืมถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีเนาะ หาลางเทื่อทีมงานเพิ่นหรือลูกน้องเพิ่นไปหาปูหาปลามาผ่านมากะ เอามาต้มมาแกงกันอยู่นี่เอามาปิ้งมาย่างอยู่นี่ก็ถือว่าดีบรรยากาศค่อนข้างดีเด้ทุกคน
นี่โน่
เออก็ถือว่าดีแฮงเด้ทุกคน อืม
เนี่ย
ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะตอนนี้ก็
เดี๋ยวยัง
ตั้งน้ำร้อนเด้มื้อนี้จะแกงสายบัวใส่ปลากระป๋องทุกคนมีอยู่ปลาแต่ก็บ่อยากกินเนาะ
กันไตทำไม อะไรกี่ฮะกี่บัว
อยากกินอาหารอัดกระป๋องไหมทุกคน
เดี๋ยวไปเอ้
อืม พาเพื่อนๆมาเบิ่ง ชมเพลินๆจังซี่ละหาอยู่หากินง่ายๆเนาะบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้ตั้งกฎกติกาอิหยังให้เจ้าของยุ่งยากอิหยังมากมายแบบกินง่ายอยู่ง่ายเนาะสะดวกสบายถือว่าดีเด้ทุกคน อืม การตั้งกฎกติกาจนเกินไปบางเทื่อก็เฮ็ดให้เรายุ่งยากเนาะ
ก็ก็บริโภคนะ
อืม
นะฮะ
ฮะ
Karena kamu duk kerja kau tak pakai kiam.
นอกนั้น
Tam ni lah wang saya lah.
บ่
คือว่าหมูเลย
ง่ายๆสบายเบิ่งบรรยากาศ
โอ้ กากระป๋องนี่เจ้าดีกัน
ร่มรื่นดีอยู่ทุกคนลมพัดวิววิวเลย
อู้ยากระป๋อง โอ้ ยังเกียร์เนี่ยก็ไปแค่จอนจอหนึ่งเลย โอ้ยไม่ถูกไว้ตัวเดียวไม่เกี่ยว ไปเดี๋ยวกูไปพูด
พาเพื่อนๆเดินมาเบิ่งทั้งนี้เห็นบ่บรรยากาศดีหลายเด้อทุกคนจังซี่ละวิถีชีวิตบ้านนอกเนาะยามไอ้แล้วจากฤดูปักดำแล้วจากฤดูเก็บเกี่ยวก็มาอยู่กันจังซี่ละทุกคนหาเบิ่งได้ยากเลยเนาะถือว่ามีความสุขแห่งได้บ้านนอกเฮาบ่คือจังอยู่ใน พื้นที่ที่เจริญแล้วต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแข่งขันกันเนาะอันนี้เฮาบ่จำเป็นต้องไปแข่งขันผู้ใดเพียงแต่เฮาบ่มีหนี้มีสินเฮาอยู่แบบพอเพียงก็หาอยู่หากินกันง่ายๆแบบนี้ก็ถือว่าดีเด้ทุกคน มีความสุขหลายนี่เห็นบ่น้องเพิ่นก็ไอ้ น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่อยากกินปูกินปลาเลยทุกคนเพิ่นมื้อนี้อยากกินปลากระป๋องเพิ่นว่าซั่นเพิ่นจะแกงปลากระป๋องใส่สายบัวเบิ่งว่ามันจะแซ่บมันจะกลมกล่อมดีบ่
ลากวัวเจียน
อืม เครื่องปรุงเพิ่นก็มีเลยทุกคนตอนนี้ก็ตำพริกอยู่เนาะก็มีนี่ล่ะหมักดัน หมักดันใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็สายบัวเห็นบ่สายบัว
หมักดันบ่แม่นหมักดัน
ใส่ลงไปเห็นบ่ดีเด้ทุกคนจังซี่ล่ะง่ายๆสบาย ร่มรื่นบรรยากาศดีหลายอืม มีฮอดอันนี้ทุกคน มีฮอดผักอีตู นี่ มีฮอดผักอีตูทุกคนเห็นบ่ผักอีตูงามๆเลยนี่อืม
งูกัดอีวัวเนาะนะ
เห็นบ่ ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่ง จังซี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านนอกมองก็มีทุกคนนี่มองขายก็มีห่าลางเทื่อยามเพิ่นอยากใส่เพิ่นก็มาหลายคนนี่มีแต่ปลาน้ำเต็มเลยทุกคน แต่ก็บ่ยากดอกไล่ๆออกก็ไปใส่แป๊บเดียวนะก็ได้ปูได้ปลามาประกอบอาหารละ ก็ถือว่าดีเด้ทุกคน เออบ้านอยู่ติดแม่น้ำบ่ได้ห่างไกลแม่น้ำปานใดยามฝนตกแห้งๆก็หาจับกบจับเขียดแถวนี่ก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งเด้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะหาเบิ่งยากเด้ออยู่ในตัวเมืองหลายๆใหญ่ๆปลาเพิ่นก็มีนี่ทุกคนขังไว้จนปลาเหาะใกล้สิตายแล้วปลาดุกนี่แต่เพิ่นก็บ่อยากเนาะ อยากกินปลากระป๋องทุกคนเออ ก็ถือว่าดีไฟแมงดาเพิ่นก็มีเด้ทุกคนนี่หาลางเทื่อเพิ่นก็เปิดก็มีแมงดามีแมลง ชนิดต่างๆมาตกก็มาตกก็เอามาขั่วมาหยังกินกันเนาะหาลางเทื่อก็มีแมงดาก็เอาไว้ตำป่นก็แซ่บหลายเด้ทุกคนอืมก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชมเนาะ นี่ล่ะวิถีชีวิตคนบ้านนอก เฮ็ดง่ายๆตอนนี้น้ำใกล้จะร้อนแล้วทุกคนเดี๋ยวเพิ่นก็ใส่พริกใส่หยังใส่ปลากระป๋องใส่สายบัวลงไปก็แซ่บหลายคือเก่าทุกคน จังซี่ล่ะวิถีชีวิตคนบ้านนอกเฮาง่ายๆสบายก็เพราะว่าเพื่อนๆมาเยี่ยมมาชมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อครับสวัสดีครับผม คือบ่ต้อง